สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับคลิปพิเศษค่ะ สอง เดือนส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลดาวตัวตนของท่านนั้นยังคงอยู่ในจุดที่อ่อนกำลังอยู่ค่ะ แต่ว่ายังมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นสิ่งดีค่ะ หลายๆท่านก็มีเกณฑ์ได้พบคู่ค้าคู่หุ้นส่วน หรือบางท่านก็มีเกณฑ์กับเรื่องของคู่ครองคนรักที่จะนำพาสิ่งดีๆมาให้นั่นเองค่ะ ช่วงระยะนี้มีเกณฑ์ของการเดินทางอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็บางคนก็ถ้าไม่ได้มีเรื่องของการเดินทางในระยะใกล้ๆก็อาจจะมีมิตรสหายที่เข้ามาร่วมส่งเสริมผลักดันตัวท่าน การทำงานเป็นกลุ่มยังคงมีเกิดขึ้นค่ะ ช่วงระยะนี้ระวังทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์ด้วยนะคะ แต่การเงินของท่านก็คิดว่าน่าจะเริ่มขยับดีขึ้นในช่วงกลางเดือนไปแล้วค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีเหตุให้เสียเงินด้วยเช่นกัน แต่การเงินของท่านก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ท่านนั้นจะสามารถโฟลว์เงินสดได้ดีนะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกรรมต่างๆ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงค่ะ จะสามารถบริหารจัดการได้ดี ในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์สูญเสียการเงินเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วย เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกล แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วย เพราะนั้นช่วงระยะนี้ก็ดูแลกันให้ดีในเรื่องของสัญญางานต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็พอเดือนธันวาคมนะคะ สิ่งต่างๆก็มักจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทาง ช่วงระยะต้นเดือนธันวาคม ท่านจะมีในเรื่องของเอ่อการปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นได้ดีค่ะ ช่วงระยะนี้ถือว่าตัวท่านนั้นจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างมั่นคงขึ้นนั่นเองค่ะ จะมีสิ่งต่างๆที่มาทำให้ท่านสุขใจ มีสิ่งที่เข้ามาทำให้ท่านสมหวังในเรื่องของความรัก ใครที่ทำงานกับครอบครัว ทำงานกับคนที่อยู่ใกล้ชิด หรือว่าทำงานกับคนที่ร่วมงานกันเรียกว่าเป็นลักษณะของ partner จะมีการเงินการทองเข้ามาค่อนข้างดีนั่นเองค่ะ การงานยังคงมีความสัมพันธ์กับเรื่องของงานเก่าๆ คนที่เคยได้พบเจอ บางท่านอาจจะมีการหวนกลับไปคุยกับคนรักเก่านะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันในเรื่องของการเริ่มทำงาน สำหรับใครที่ทำอะไรร่วมกับคู่ครองคนรักช่วงระยะนี้ต้องบอกว่าจะสุขสมหวังกับสิ่งที่ปรารถนานั่นเองค่ะบางท่านก็มีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของเงินมรดกด้วยเช่นกันในจุดนี้นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ดาวตัวตนของท่านซึ่งมาได้ตำแหน่งเกษตรเขาก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย หรือว่าการเงินเก่าๆที่ใครหยิบยืมไปก็มีเกณฑ์กับการได้คืนในช่วงระยะนี้ค่ะ ถือว่าการเงินการทองเกิดขึ้นได้ดีนั่นเองค่ะ ท่านจะรู้สึกสมหวังรู้สึกว่าสิ่งต่างๆสามารถโฟลว์ไหลลื่นไปได้ด้วยดี มิตรสหายเพื่อนฝูงยังคงช่วยเหลือผลักดันในช่วงระยะนี้บางท่านจะเห็นช่องทางในเรื่องของการลงทุนเพิ่ม ทั้งการลงทุนกับบุตรบริวารลูกหลานของท่าน หรือว่าจะเป็นคนที่แวดล้อมตัวท่าน จะเป็นรุ่นน้องของท่านก็ได้นะคะ เป็นคนที่ มักจะอายุน้อยกว่าท่านเข้ามาส่งเสริมสิ่งดีๆให้กับตัวท่านนั่นเองค่ะ และในช่วงระยะนี้หลายๆท่านก็มีเกณฑ์ของการที่จะใช้เงินไปกับเรื่องของการท่องเที่ยวไปใช้เงินกับเรื่องของการบันเทิงเกิดขึ้นด้วยนั่นเองค่ะถือว่าเป็นช่วงชะตาชีวิตส่งท้ายปีที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลให้เกิดเรื่องของความสุขสันต์หรรษาสุขใจเกิดขึ้นตั้งแต่ธันวาคมไปเลยนะคะทีนี้มาดูตำแหน่งดาวที่สลับเรือนกันนิดนึงนะคะ อังคารและพฤหัสเขาสลับเรือนกัน แสดงว่าในช่วงระยะนี้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เมื่อดาวอังคารได้ตำแหน่งอุจจาวิราช ซึ่งอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินของท่านค่ะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการได้เงินมาจากการเดินทาง การได้เงินจากเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามาส่งเสริม มีเกณฑ์ที่เสน่ห์จะเกิดขึ้นค่ะ หรือว่าเป็นลักษณะของการได้ของขวัญการได้ของถูกอกถูกใจในช่วงส่งท้ายปีค่ะ ต้องบอกว่ายาวไปเลยนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาไปอีกประมาณ สอง เดือนค่ะ เรื่องของการเงินการทองจะเกิดขึ้นได้ดีนั่นเองค่ะ หยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทอง แล้วพอช่วงพฤหัสเขาเดินหน้ามกราคมนะคะ ท่านจะมีในสิ่งที่สมหวังปรารถนามีเกณฑ์ได้พบเจอคู่แท้ คู่ที่ใช่ลักษณะคู่ของท่านจะเป็นคนที่มักเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริม หรือคอยสอนท่านหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่มีความรู้มีความสามารถมีความใจเย็น แล้วทำให้ตัวท่านนั้นรู้สึกโล่งอกเบาใจมากขึ้นนั่นเองค่ะต้องบอกว่าโชคดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่ดาวพฤหัสมาเล็งลัคนาครองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชค อะไรที่ทำแบบลักษณะ partner หรือเรื่องของคู่ครองมาเกิดเป็นโชคลาภในดวงชะตา บางท่านก็มีเกณฑ์ plan ในเรื่องของการแต่งงานด้วยนะคะ ในช่วงระยะนี้ค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมกันด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ